กัน
ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงและผู้ชายมีอำนาจในการจดทะเบียนสมรสมีสิทธิ์ ในสมบัติของกันและกันฉันใดนะคะ คนที่เป็นมีความหลากหลายทางเพศเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ฉันชายหญิงทุก
ธรรมนูญนั้นจะต้องถูกเขียนใหม่ด้วยมือของประชาชน ทุกท่านพูดพร้อมกันอนุสาวรีย์เป็นของประชาชน อนุสาวรีย์เป็นของประชาชน อนุสาวรีย์เป็นของประชาชน ทุกท่านนะครับเดินขึ้นไปได้เลยนะครับ เราจะอยู่ร่วมกันในวินาทีประวัติศาสตร์แบบนี้ ช่วยกันนะครับช่วยกันบูรณะรัฐธรรมนูญ ถ้าผืนนี้ได้แสดงเจตจำนงของประชาชนทั้งหลากหลาย และ
พี่อย่ายืนนานนะครับรบกวนขึ้นข้างในเลย
วันที่
สู้พวกเราต้องสู้ วันนี้เราไม่สู้เราแพ้มัน พี่น้องออกมารวมกันเป็นหนึ่งวันไหนเราไม่รวมตัวเราแพ้
ถอยนะครับถอยนะครับถอยครับ ถอยด้วยครับถอยด้วย
ขณะนี้มวลชนของคณะราษฎรก็ กำลังนำเอาผืนผ้าใบที่ มวลชนทุกคนได้เขียนข้อความต่างๆนะครับ ขึ้นไปเพื่อที่จะ นำไปคลุมบนพานของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ
ระวังเรื่องนะระวังเรื่อง ระวังเรื่องนะครับเพื่อความปลอดภัยของทีมงานค่ะเพื่อความปลอด
อันตรายสำหรับทีมงานของเรานะคะขอความร่วมมือทุกท่านนะครับยืนอยู่ในความสงบนะครับ ร่วมบันทึกเหตุการณ์ครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ
และความปรารถนาของทุกๆคนจะอยู่เคียงคู่ผ่านรัฐธรรมนูญ
ระหว่างรอเรามาร้องเพลงกันสักหน่อยไหมครับ One two three four five six seven eight nine Every day.
ตอนนี้นะครับที่ผ้านะครับถูกชักขึ้นไปด้านบนและมีตัวอักษรเขียนว่าภาษี
ประกาศนะคะสำหรับผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะขอให้ทุกท่านนะคะหลีกเลี่ยงการขึ้นไปในบริเวณอนุสาวรีย์นะครับเนื่องจากมีการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เราอยู่นะคะและอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะสำหรับผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องขอให้ถอยออกมาก่อนนะคะขอความร่วมมือด้วย
ไปในวันนี้นะครับ
เนี่ยมาตรง10 ล้อนะพี่
อ๋อ มาหนึ่ง
นะครับเอาใจช่วยนะครับทีมงานที่เอา ผ้าขึ้นไปคลุมนะครับ
ไม่ได้ ยังไงยังไงยังไง ขอความร่วมมือนะคะสำหรับท่านที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะอย่าเพิ่งเข้าไปบริเวณอนุสาวรีย์นะคะเนื่องจากกำลังปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่อยู่ ขออนุญาตแจ้งนะคะสำหรับใครนะคะที่ทำแว่นสายตาหายนะคะ สามารถมารับบริเวณ ตรงกองอำนวยการตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่ทำแว่นหายนะคะเรา จะเป็นต้องใช้แว่นเพื่อมองอนาคตของเรานะคะถึงแม้มันจะมืดบอดไปก็ตาม ร่วมตรงที่ชุลมุนเมื่อกี้นะคะสำหรับแว่นของใครนะคะลักษณะแว่นเป็น สีเขียว ดูแปะขึ้นมาได้เลยนะครับ
ตอนนี้มวลชนของคณะราษฎรก็ได้เอาผ้าไปห่อหุ้มกับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผ้าที่เขียนข้อความนะครับ ที่มวลชนทุกคนที่เข้ามาในบริเวณงานนะครับได้เขียนข้อความจากใจของตัวเองนะครับ ตอนนี้ได้ห่อหุ้มอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อฟ้าสีทองเหมาะกับไทยประชาชนจะ เมื่อ
นะบริเวณนี้ก็
เราอาจจะมีดาราออก
เป็น กิจกรรมของเหล่านิสิตนักศึกษานะครับ
กันบ้างแต่จะไม่เยอะมากอ่ะ วรรณสิงห์ มารียาพี่จอวินทูพี่ทรายเจริญบุระแอมมี่บอททอมบลู ผมก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ย ถ้าเกิดดาราศิลปินคนมีชื่อเสียงในประเทศไทยเนี่ย เขาออกมา call out เขาจะออกมา call out กันในรูปแบบไหน สมมติ พี่ตูนบอดี้สแลม ถ้าพี่ตูนบอดี้สแลมออกมา call out ให้พวกเราจะเป็นยังไง
คนไทยครับผม คนไทย ผมไม่อยากวิ่งแล้วครับ ไม่อยากวิ่งจากเหนือจรดใต้ ขอโทษทีขอโทษที่วิ่งไปแล้วอะไรมันก็ไม่ดีขึ้น ประชาชนให้เราลำบากเหลือเกิน ไม่อยากเห็นคนไทยบินได้ครับผมผมบินไปเยอรมันบ่อยมากเลย เสียภาษี บินกลับไปกลับมาซ้ำไปซ้ำมาเอง สิ่งที่อยากทำครับผมขอโทษโครงการ9คนละ9ยังคงต้องทำต่อไป ยังคงต้องทำต่อไป9คนละ9 9ออกมาม็อบกันเถอะครับพี่น้องครับ 9มาครับผม
เลี้ยงเราไม่ว่าจะเป็นรถสุขาอาหารเครื่องดื่มเป็นอย่างดีนะครับขอขอบคุณมากในนามของตัวแทนประชาชนนะครับนะฮะ คุณทรายก็เป็นแบบอย่างในการ
ขอบคุณพี่ชายนะคะที่มอบเครื่องเผาให้เราที่ผสมแป้
ด้วยนะคะ
อ่า
อยากถ่ายรูป
ไปเลยไปเลยไม่ถ่ายรูปเลยคุณเชิญ
พี่ชายมารบกวนถ่ายกับป้ายคณะหนูหน่อย
เชิญเลยครับ ขอบคุณคุณทรายเจริญปุระนะครับที่เป็นท่อนำเลี้ยงให้เรานะครับเนาะทั้งรถสุขาอาหารเครื่องดื่มเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าไม่มีคุณทรายแล้วม็อบของเราก็ไม่สามารถ
พี่ชายค่ะรบกวนถ่ายกับป้ายคณะหนูหน่อยค่ะ
ขับเคลื่อนได้อย่างเต็มที่ เดี๋ยวขอเชิญคุณทรายตรงนี้ขอคุณทรายหน่อยครับ ขอทางให้คุณทรายหน่อยครับน้องๆครับหลบให้คุณทรายเลยอย่าเพิ่งเข้าใกล้คุณทรายนะครับเดี๋ยวให้คุณทรายถ่ายรูปกับคณะราษฎรแดนซ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวทีละคนนะครับเนาะ ใจเย็นๆนะครับเนาะใจเย็นๆนะครับเนาะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่สร้อยเลยค่ะ
ขอเสียงให้กับคุณทรายอีกรอบครับดังๆคุณทราย
เมื่อมีเธอเข้ามา ก่อนจะสาย หากฉันจำได้ที่มีเรา เพียงสองคน หากฉันจำได้ที่มีเรา
เป็นครั้งแรกนะครับที่ ผมได้มาเห็น โลหะปราสาทในยามค่ำคืนนะครับ โลหะปราสาทวัดราชนัดดาในยามค่ำคืนนี่สวยงามมากเลยครับ คุณสาธุก็ จะขอจบคลิป ในค่ำคืนวันนี้ อยู่ ที่ความสวยงามของโลหะปราสาทของวัดราชนัดดานะครับ คลิปต่อไปคุณสาธุจะพาไปเที่ยวไหนไปชมอะไรนะครับ คอยติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ